บ อลังการมากสีสันสวยงามจริงแสงเสริมกำลังดีเดี๋ยวแบงค์เอาไฟตรงนั้นจ่อจากมาฝั่งนี้นะมาส่องฝั่งนี้ อ่า ส่องเข้าทางเนี้ย นะครับมันจะได้สวยหน่อยนี่เห็น flare เลยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับวันนี้นะโอเคนะครับก่อนก่อนหน้านี้ผมเอารถสองคันไปส่งแล้วอ่าคันหนึ่งติดฟิล์มใสกันรอยอีกคันหนึ่งเปลี่ยนสีรถนะครับเปลี่ยนสีรถจากสีขาวเป็นสีขาวนะฮะก็ เดี๋ยวเห็นว่า มันสวยขนาดไหนจะพามาโชว์อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปโชว์จะไปพาไปดูงานเรื่อยๆนะโอเคแล้วตอนนี้ถึงคิวนะครับของการทำการเคลือบแก้ว super coat ของรถ Harley Davidson Road Glide คันนี้แล้วนะครับคันนี้นะเพิ่งออกมาได้น่าจะหลักวันนะครับหลังจากที่ออกมาเสร็จหนึ่งหนึ่งอย่างเลยที่ที่เปลี่ยนไปนะก็คือโช้คนะครับไปเปลี่ยนโช้คมาเรียบร้อยแล้วเป็นโช้คของ Öhlins นะข้างหลังเห็นปะแล้วก็ไม่รู้ว่าสปริงด้านหน้าเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่เห็นและแตกต่างจากเดิมอีกอันนึงก็คือการเตรียมผิวแล้วก็เริ่มเคลือบแก้วแล้วตอนนี้เคลือบแก้วไปกี่ชิ้นแล้วอะเคลือบหมดแล้วใช่ไหม เคลือบหมดแล้วนะตอนนี้นะครับเคลือบแก้วสำหรับตัวนี้เริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้พามาดูกันว่าการเคลือบแก้วของที่ร้านผมอะถอดขั้นไหนเคลือบอะไรบ้างนะครับพาไปดูกันนะอ่าพาผมขอกลับไปกล้องด้านหลังนะ และและท่านก็จะรู้นะครับว่าเอ๊ที่ร้านนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะผมก็ไม่ได้ถอดเยอะหรอกไม่ได้เป็นเซียนในการถอดรถนะครับแต่ว่าตรงส่วนไหนที่ผมสามารถถอดได้ผมก็จะถอดแน่นอนเบาะถอดแน่นอนเราจะได้เคลือบถึงด้านในตรงนี้ที่ซึ่งเป็นสีด้วยนะครับตรงด้านนี้เราก็เคลือบด้วยนะครับเห็นไหมแต่ว่าตรงนี้แนะนำว่าอาจจะต้องติดสติกเกอร์ใส่กันรอยนิดนึงถังเปิดได้เคลือบรอบถังนะครับถ้าตรงนี้ปกติอ่ะถ้ามันถอดได้ผมก็ถอดนะแต่ว่ารุ่นหลังๆมันถอดยากก็ไม่ถอดดีกว่านะครับ อ่าพามาดูอันนี้เป็น Road Glide นะครับเป็น Harley Davidson Road Glide นะฮะซึ่งเพิ่งออกมาเลยสีสีเทาลัมโบนะครับตอนนี้ถึงขั้นตอนการเคลือบแล้วเบอร์แรกนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะตรงไหนถอดได้ผมจะถอดนะชิลรุ่นนี้จะมีสองชั้นชั้นแรกจะเป็นชิลใสชั้นที่สองจะเป็นชิลทึบซึ่งชิลทึบจะมีตัวบังลมตัวดักลมไว้ด้วยเพื่อให้เปิดสามารถลมตีหน้าได้เราก็เอาออกเพื่อจะไปเคลือบให้เรียบร้อยนะครับไฟหน้าเป็นคู่อย่างนี้เรียกว่า Road Glide แต่ว่าเป็นเดี่ยวจะเป็น Street Glide นะไฟเดี่ยวจะเป็น Street Glide ถ้าเป็นคู่จะเป็น Road Glide นะครับอันนี้สิ่งที่ผมรู้มานะแยกออกง่ายๆนะครับบังโคลนใหญ่มากๆครับตรงส่วนของโช้คหน้าที่เป็นสีดำด้านสีดำเงาเนี่ยเราก็เคลือบนะครับตรงล้อเราเคลือบตรงล้อนี่เริ่มเคลือบยังยังไม่ได้เคลือบใช่ป่ะเดี๋ยวเอาน้ำยามาเคลือบเดี๋ยวเอาน้ำยามาเคลือบยังไม่ได้ทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องตัวเครื่องเคลือบยังครับ ตัวฝาเครื่องตรงนี้เคลือบยังเคลือบปะยังไม่ได้เคลือบโอเครู้แต่เงามากเลยนะยังไม่ได้เคลือบนะ โอเคแล้วพามาดูในส่วนของพลาสติกข้างหน้านะครับตรงนี้เป็น jet black ทั้งหมดเลยนะบอกไว้เลยว่าเป็นรอยง่ายมากๆนะครับแต่ก็ทำการเคลือบให้แล้วนะครับก็ถ้าจะติดสติ๊กเกอร์ใส่กันรอยก็ค่อยว่ากันไปแล้วแล้วแต่ละคนนะครับบางคนชอบ texture ของสีแท้นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกพวกตัวเฟรมพวกนี้เคลือบเลยนะครับพวกตัวเฟรมพวกดำๆพวกนี้เคลือบหมดเลยนะเคลือบยัง ยังไม่ได้เคลือบเนาะแล้วพวกตัวเฟรมพวกนี้เดี๋ยวพวกพวกตัวเฟรมพวกนี้เราเคลือบหมดหลายๆคนจะสงสัยว่าที่ร้านนี้ทำไม เคลือบถึงราคาสูงจังจะบอกว่าการเคลือบมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เนี่ยใช้น้ำยาเปลืองกว่ารถยนต์นะครับบอกเลยเพราะว่าในในพวกเฟรมทั้งหมดเนี่ยเฟรมดำๆทั้งหมดเนี่ยที่เป็นสีเราเคลือบหมดเลยนะการเกินอะไรพวกนี้เราเราเคลือบหมดนะครับไม่ไม่ปล่อยให้ส่วนไหนที่ทำมาจากสีหรือพ่นสีอ่ะไม่ได้เคลือบนะครับเคลือบหมดเลยนะครับตัวท่อบางคันเคลือบแต่ว่าคันนี้อาจจะไม่ได้เคลือบเนาะหลังๆเคลือบแล้วอาจจะมีปัญหาเราจะไม่เคลือบจะไม่เคลือบท่อนะครับก็กระปุกกระปุก O-ring อันนั้นอันนี้อาจจะเคลือบนะครับ เคลือบทำไมวะมันเป็น anodize ให้ไม่ต้องเคลือบหรอกอันนี้อันนี้เคลือบได้นะครับแต่ว่าตรงป้าย เอ เอส เราไม่ได้มันเราไม่ได้ถอดนะเราไม่ได้ถอดเราก็จะไม่ได้เคลือบนะครับที่จริงมันน่าจะถอดได้ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับกระเป๋า กระเป๋าข้างนะครับจะบอกได้เลยว่าเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างมีราคาเลยทีเดียวนี่พามาดูขั้นตอนในการเคลือบเราเคลือบแบบทานะครับหลายๆคนจะถามว่าที่ร้านเราเคลือบแบบไหนเราเคลือบแบบทานะครับเราไม่ได้เคลือบแบบพ่นนะครับ เสียงเสียงที่ยินอยู่คือเสียงของอยู่ด้านในกระเป๋านะครับไอตัวน็อตเดยหมู อ่านี่ดูครับอันนี้ยังไม่ได้เคลือบใช่ไหม อ่าอันนี้เคลือบแล้วเคลือบแล้วดูความข้นความเข้มข้นของยา ข้นมากๆอ่ะพาดูชิ้นต่อไปอ่ะชิ้นนี้มาดูนะชิ้นนี้เริ่มเคลือบแล้วนี่ชิ้นนี้เคลือบแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยเอามา โอเค เอ๊ะนี่เคลือบแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวบังแบตบังฟิวนะฮะนี่ฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันก็เคลือบที่ผมบอกไงชิวก่อนแล้วนี่จะมีชิวใสชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิวขุ่นชิวหนึ่งมันจะมีสองชิ้นเห็นไหมอันนี้สองชิ้นนี้เราก็ถอดมาเคลือบเช่นกันนะครับเพื่อที่จะให้เวลาน้ำเปียกเนี่ยมันจะวิ่งนะครับสวยงามมากนะครับที่เห็นนะเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับรถคันหนึ่งนะครับ Harley Davidson เราถอดหมดทุกชิ้น ที่ถอดได้อ่าวงเล็บนะครับทุกชิ้นที่เราสามารถถอดได้ไม่ใช่มาถึงถอดทั้งคันเหลือแต่ล้อกับโครงอันนั้นไม่ใช่นะครับเดี๋ยวมันจะประกอบกลับไม่เหมือนเดิมนะครับแค่นี้ยังประกอบกลับได้นะครับถอดได้ประกอบสบายอยู่แล้วอันนี้นะอันนี้เป็นรถไกด์นะฮะ เครื่องหนึ่งหนึ่งสี่ ซี ไอ นะครับเป็น cubic เขาคิดเป็น cubic นะ คิดออกมาแล้วอยู่ประมาณพันแปด พันแปดประมาณนี้ อืมนะครับสวยงามไหมฮะสำหรับคันนี้เป็นสีเทาลัมโบนะครับแต่ว่าตัวของ ในนี้ไม่ดูเหมือนเออมีผลึกแฮะมีผลึกครับมีผลึกสวยงามอยู่มีผลึกใช้ได้นะครับ เวลาออกแดดน่าจะสวยงามพอสมควรเลยทีเดียวในตัวเม็ดสีมีผลึกอยู่ซ่อนอยู่พอสมควรครับ อืมใช้ได้ใช้ได้ครับเยี่ยมยอด เห็นไหม นี่วิธีการเคลือบของเรานะครับก็จะเคลือบ อย่างนี้นะครับสวยงามแน่นอน อ่า ตอนนี้เป็นกระบวนการการเคลือบเพียงชั้นแรกเท่านั้นนะครับก็ยังเหลืออีกสี่ชั้นสามชั้นนะก็จะเสร็จกระบวนการการเคลือบแก้วสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson คันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ super coat เฉพาะที่ทำกับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เท่านั้นนะครับซึ่งจะบอกว่าใช้เวลาพอสมควรเลย สี่ถึงห้า วันนะครับบอกเลยว่ากระบวนการการทำงานของเราแน่นเอียดนะครับไม่ว่าอย่างที่ท่านเห็นนะเราจะถอดค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะทำได้เยอะที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในซอกหลืบไหนก็ตามตัวเฟรมเราก็เคลือบนะครับตัวที่อยู่ใต้เบาะเราก็เคลือบนะครับเพื่อให้ ได้เคลือบเยอะที่สุดนะครับแต่เวลาในการทำงานบอกเลยว่าตอนนี้นี่แหละที่เน้นที่สุดของการทำการเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์นะครับโอเคสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้มีเวลาให้ นะครับต้องมีเวลาให้จริงๆนะครับถึงจะทำงานได้ออกมาละเอียดนะครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับหลังจากอันนี้ไปเสร็จเราก็จะไปอบกันข้างนอกนะครับก็อาจจะเห็นภาพภาพถ่ายว่าอบ ยังไงซึ่งอยู่ห้องใหญ่สบายอยู่แล้ววันนี้สวัสดีครับ